เอาละครับทุกคน สวัสดี สวัสดี JCZ ใน ห้าสิบ หกสิบ ปีข้างหน้าและคนที่กำลังรับชมด้วยครับผม วันนี้ก็อากาศก็บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปหน่อยคึกครื้นหน่อย ก็เพิ่งออกจากที่ทำงานวันนี้ก็เป็นวันเปลี่ยนกะเช่นเคยวันนี้ และก็เป็นวันที่เจ้า Forza ของเราครบระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล วันนี้เราจะไปเช็คระยะกัน มาดูกันว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไป Let's go. ร้อนอ่าตูดไหมเยี่ยอ่าอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง องศา ชิวๆกันไป ร้อนโคตรๆไปก่อน ไม่รอแล้วนะเอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาที ก็เอารถเข้าซ่อมไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องกับแหวนรองเติมลม แค่นั้นรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล เดี๋ยวรอบหน้าได้ยินแว่วๆว่า สามพัน โลก็เอ้ย หมื่นสองหมื่นโลหรือเปล่า หรือว่าหมื่นแปดพันโล ไม่รู้ เดี๋ยวดูอีกที ก็รอบหน้าจะมีเปลี่ยนหัวเทียนอีกหนึ่งรายการ ไม่เข้าใจว่ากรองทำไมยังไม่เปลี่ยน แต่ก็เปลี่ยนเองไปละ รอบตอนประมาณหมื่น ประมาณเจ็ด เจ็ดแปดพันโลก็เปลี่ยนไปรอบแล้ว เพราะว่าโสโครกมากอดใจไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนไปละก็หลังจากนี้ก็อีกประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวเรามารับรถอีกที ตอนนี้ก็ร้านเดิม เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟนั่ง น่าจะข้างหน้านี่แหละ โขกาแฟเหมือนเดิมอะ รอ นี่นี่ดอยแม่แจ่ม อยู่ตรงไหนวะ ร้านไหนเนี่ย โอเค หลังจาก นี้ก็เดี๋ยวรอ รับรถไปดู ระหว่างรอรับรถรอ service รถเราไปดูว่าไอ้เจ้า Forza ของเราทำอะไรไปบ้าง ตามนั้นไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสี่หกเจ็ด เช็คระยะตอนประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยกิโล ก็ครั้งต่อไปหนึ่งหมื่น หกพันเก้าร้อยกิโลก็ ประมาณห้าห้าพันห้าพันกิโลเมตร หมื่นหมื่นเจ็ดประมาณหมื่นเจ็ดแต่ ในใบบอกว่าหมื่นแปด จะเป็นหกพันกิโลต่อครั้ง แต่ ที่ศูนย์เขา แนะนำให้ห้าพันกิโลเมตร ต่อครั้ง โอเคก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป รอบนี้ หมื่นสอง กิโลก็จะมี ตัว I นี่คือตรวจเช็ค ตัว R นี่คือเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนหัวเทียนด้วยแบบนี้ เข้าไปดูหน่อยว่าต้องเปลี่ยนรอบไหน หัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็เป็นเช็ค ส่วนตัว C นี่ตัว C เป็นทำความสะอาด ไส้กรอง อากาศ แล้วก็จะเป็นเช็ค โอเค ไป กลับบ้านกัน แต่นี่ก็จะเป็นน้ำมันที่เหลือ เอาละครับ สวัสดี JCZ อีก ห้าสิบหกสิบ ปีข้างหน้า และคนที่กำลังรับชมอยู่ด้วยรอบที่สอง ก็หลังจากเราเอารถไป เอาเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ไป service รอบที่ สาม อ่า ก็เป็นรอบระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน โล ตาม ตามเล่มนะ หนึ่งหมื่นสองพัน โล แต่ ตาม ศูนย์ที่เขาติดสติกเกอร์ให้ มันเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล ซึ่งไมล์เราเกินไปละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กิโลได้ ก็เราดูตามคู่มือไง เออ คู่มือมัน หนึ่งพัน หกพัน แล้วก็ หมื่นสอง ก็คืออะไรอะ หก กิโล หกพัน กิโลเมตร ครั้งหนึ่ง แต่ศูนย์แนะนำให้ ห้าพัน กิโลเมตร หนึ่งครั้ง โอเค รอบนี้ก็เป็นเช็คระยะนะ ตามเขาเรียกว่าอะไรวะ ตามตาราง เนี่ย บำรุงรักษาเนี่ย รอบเนี้ย ก็จะมี เป็นการตรวจเช็คท่อน้ำมันเชื้อเพลิง การทำงานคันเร่ง แล้วก็ ทำความสะอาด ท่อระบายเรือนเครื่องยนต์ เปลี่ยน หัวเทียน น้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็ค รอบเดินเบา น้ำหล่อเย็น ระบบระบายความร้อน แล้วก็ เช็คสายพานขับเคลื่อน แล้วก็ C นี่คือทำความสะอาดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะทำความสะอาดไส้กรองอากาศ ที่เหลือก็จะเป็นเช็คน้ำมันเบรกการสึกหรอผ้าเบรกระบบเบรกไฟหน้า อะไรอีกอะการสึกหรอของผ้าคลัตช์ ขาตั้งข้างระบบการสะเทือนน็อตโบลต์ยางลูกปืนคอแบตเตอรี่อ่าประมาณนี้ ตาม ตารางของเขานะ แต่วันนี้ ที่ไปทำมา แล้วก็ ที่เจอปัญหาให้ช่างเช็คก็จะมี ล้อหน้ามีอาการ สั่น ก็บอกเขาเช็คละไม่รู้ว่า เช็คหรือเปล่าแต่ตอนขับมา จากศูนย์มาบ้านก็ไม่มีปัญหานะยังไม่สั่นเดี๋ยวรอติดตามดูอีกที แล้วก็ อะไรอะ ที่เราเปลี่ยนเองไปก็จะมีก่อนหน้านี้ประมาณ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน กิโลนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะเราเปลี่ยนกรองอากาศเองไปละเพราะว่าของเก่าเน่ามาก ครับ ไปทำงานแล้วก็สภาพทาง ไปทำงาน ฝุ่นเยอะมากก็เลยต้องเปลี่ยน แล้วก็มีอะไรอีก ก็น้ำมันเครื่องก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิม ของ Honda ก็เขา ใส่ไปสองกระปุกมั้งอ่า กระปุกละ ศูนย์จุดแปด ลิตรเหลืออยู่ประมาณนิดนึง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปเท่าไหร่ จำนวนสอง น่าจะใส่ไปแค่เท่าไหร่วะลิตรครึ่งป่ะลิตรครึ่งก็จะเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตร ประมาณนี้แหละ นี่ของใหม่ของเก่าก็เหลืออยู่นะ ครั้งก่อน ครั้งก่อนก็เหลือหนึ่งกระปุก จะเหลือพอกัน รอบ หกพัน โล นี่รอบ หนึ่งหมื่นสองพัน โล แล้วก็ที่ เติมเองก็ซื้อเองก็จะมี น้ำยาหล่อเย็นเพราะว่าคราวก่อน แกะตัวนี้ไปทำสี แล้วก็ซ่อม ซ่อมอะไรวะ ซ่อมเนี่ยซ่อมเฟรมอะที่เอาไปแหกโค้งคราวก่อน ก็สังเกตเห็น น้ำมันหล่อเย็นมันอยู่ระดับต่ำก็เลยซื้อมาเติมเอง นี่ก็ ไม่ ไม่ถึงร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ส่วนค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ก็จะมี น้ำมันเครื่องสองกระปุกอย่างที่บอกไปแล้วก็แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งตัว บวกค่าบริการก็รวมทั้งหมดก็ เท่าเดิม ห้าร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์ ส่วน รอบหน้า ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกับ หัวเทียนเออที่ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนให้ เขาบอกว่ารอบรอบหน้าก็ได้ ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็ช่างว่ารอบหน้าก็รอบหน้า หัวเทียนช่างบอกสามร้อยกว่าบาทก็เพิ่มไปอีกสามร้อยกว่าบาทแล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะ อ่านี่คืออะไรเปลี่ยนนะจะมีไส้กรองอากาศรอบหน้าจะได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนให้หรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามรอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลอีกที ก็ รอบหน้าไม่มี เช็คอะไรแล้วนะ อ่ะแค่นั้นรอบหน้าก็จะมี ไส้กรองอากาศ อย่างเดียว แต่น่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย แต่ในสมุดนี้ไม่มีนะ เหมือนรอบรอบรอบไหนเนี่ยรอบไหนเนี่ยที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เออเหมือนรอบ หกพัน โลอะในตารางไม่มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ ตอนไปเช็คเปลี่ยน รอบหน้าก็น่าจะเช่นกัน มีอะไรอีก แล้วก็ก็ดูไปแล้วเนาะ ว่าได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ก็มีใส่แหลกบวกกล่องท้ายไป นี่ก็ไม่ค่อยได้ออกทริปช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย ก็จะไม่มีคลิปท่องเที่ยวให้ดูสักเท่าไหร่ แล้วก็กล่องท้ายก็ถอดไปด้วยแหละเพราะไม่ได้เที่ยว ท้ายก็อยู่นี่ แหลกอลูมิเนียม แล้วก็ อะไรอะไร เนี่ยเนี่ยอะไรมือจับหลังใหม่ แล้วก็กล่อง ห้าสิบห้าลิตรเป็นพลาสติกนะ ก็ราคามันถูกกว่าอลูมิเนียมเยอะเลย ก็เลยเลือกใช้เป็นพลาสติกแล้วก็เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนานๆออกที ช่วงนี้หน้าร้อนก็ไม่ค่อยได้ออกรถมอไซค์อากาศร้อนเราก็ใช้รถยนต์แทนช่วงนี้ ก็ซื้อไว้งั้นแหละ มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวโปรเจกต์ โปรเจกต์ต่อไปน่าจะเป็นติดสปอตไลท์ เพราะว่าหน้าร้อนนี่เราขับกลางวันไม่ได้เลย ไม่ไหว เดี๋ยวเราไว้ออกกลางคืน ถ้าออกกลางคืนก็ต้องเพิ่มแสงสว่างอีกแหละ ก็ซื้อมาไว้ตั้งแต่ ก่อนออกรถแล้วแหละ แต่ไม่ได้ติด เราติดไม่เป็นกำลังศึกษาอยู่ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะลองดู คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลองดู รอไอ้นี้ด้วย ไอ้ขายึด ขายึด ขายึดสปอตไลท์กับ crash bar เนี่ย กำลังสั่งมา เราตามดูกันอีกที พัฒนาการของเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ของเรา ในรอบต่อไปก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ไว้เจอกันครับ ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ สำหรับทริปนี้เจอกันใหม่ทริป ไม่ทริปดิ ไม่ได้ไปเที่ยวนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ see you.